สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันนะครับ คือตอนนี้รัฐบาลหลาย ๆ ที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังมองบิตคอยน์ต่างไปจากเดิมแล้ว ไม่ใช่แค่เอ่อสกุลเงินดิจิทัลธรรมดา แต่เริ่มมองเป็นสินทรัพย์สำรองเชิงยุทธศาสตร์เลยนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ โดยดูข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งรายงานของ Chainalysis แล้วก็มีคลิปวิเคราะห์ภาษาไทยที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ด้วย เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมหลายประเทศถึงหันมาสนใจบิตคอยน์มากขึ้น แล้วกลยุทธ์ของสหรัฐนี่เป็นยังไง แล้วมันจะกระทบภาพรวมยังไงบ้าง คือบิตคอยน์นี่มาไกลจริง ๆ นะครับ จากแค่เทคโนโลยีเฉพาะกลุ่มมาก ๆ ตอนนี้คือแบบอยู่ในความสนใจของแวดวงการเงินโลกไปแล้ว
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะถ้าดูที่สหรัฐนะคะ เขากำลังเจอสิ่งที่เรียกว่าเอ่อเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ ด้านหนึ่งก็คือวิกฤตหนี้สาธารณะที่มันใหญ่มาก สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อภาระดอกเบี้ยอย่างเดียวปีหนึ่งก็ล้านล้านกว่าดอลลาร์แล้วค่ะ
โอ้โห เยอะมากนะครับนั่น
ค่ะ เยอะมาก เมื่อเทียบกับงบประมาณทั้งหมด มันก็เลยสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยค่ะ แล้วก็ยังมีปัจจัยภายนอกอีก อย่างกลุ่ม BRICS Plus ที่พยายามจะลดการพึ่งเงินดอลลาร์ หรือแม้แต่ระบบเพโตรดอลลาร์ที่แบบว่าใช้ดอลลาร์ซื้อขายน้ำมันเป็นหลัก ตอนนี้ก็โดนท้าทายอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับครับ คือสถานการณ์มันบีบให้ต้องหาทางเลือกใหม่
ใช่ค่ะ ทำให้รัฐบาลต่างๆ รวมถึงสหรัฐเอง ก็ต้องมองหาทางเลือกอื่นในการกระจายความเสี่ยง หรือสร้างความเป็นอิสระทางการเงินมากขึ้น หรือแม้แต่แสดงความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม อย่างที่ Chainalysis เขาวิเคราะห์ไว้นะคะ
ๆ ครับ แล้วสหรัฐนี่เขาไม่ได้แค่มองเฉยๆนะครับ เขาเริ่มลงมือแล้วด้วย มีคำสั่งประธานาธิบดีออกมาเมื่อ หก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า จัดตั้งสิ่งที่เรียกว่า เอส บี อาร์ หรือ Strategic Bitcoin Reserve กองทุนสำรองบิตคอยน์เชิงยุทธศาสตร์อย่างเป็นทางการเลย
ใช่ค่ะ กองทุน เอส บี อาร์ อี นี่เขาเริ่มต้นด้วยบิตคอยน์ที่ยึดมาจากคดีต่างๆนะคะ ประมาณสัก สองแสน BTC แต่จุดสำคัญมากๆของคำสั่งนี้คือระบุชัดเจนเลยค่ะว่าบิตคอยน์ในกองทุนนี้ห้ามขายนะคะ คือจะเก็บเป็นสินทรัพย์สำรองถาวรไปเลย
อ้าวเหรอครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เคยเอาออกมาประมูลขาย
ใช่ค่ะ อันนี้คือกลับนโยบายเดิมเลยค่ะ แต่ว่าสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ที่ยึดมาได้เนี่ย จะแยกไปอยู่อีกกองทุนหนึ่งชื่อ ยู เอส Digital Asset Stockpile พวกนั้นยังขายได้อยู่ค่ะ
อ๋อครับ แยกกันชัดเจน โอเค ทีนี้มันมีแผนที่ใหญ่กว่านั้นอีก ผมเห็นมีร่างกฎหมาย Bitcoin Act ที่เสนอให้รัฐบาลสหรัฐซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก หนึ่ง ล้าน Bitcoin หนึ่ง ล้าน Bitcoin นี่มันมหาศาลมากนะครับ คำถามคือ แล้วจะเอาเงินจากไหนมาซื้อครับเนี่ย พิมพ์เงินเพิ่มเหรอครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่การพิมพ์เงินเพิ่มค่ะ แล้วก็ไม่ใช่การก่อหนี้ใหม่ด้วย แต่เป็นการ ตีราคาทองคำสำรองใหม่ คือสหรัฐเนี่ยเขามีทองคำสำรองเยอะมาก แต่ว่ามูลค่าที่บันทึกทางบัญชี มันเป็นราคาเก่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นู่นเลยค่ะ แค่ สี่สิบสองจุดสองสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์
โห เก่ามาก
ใช่ค่ะ ร่างกฎหมายนี้ก็เลยเสนอให้ตีราคาใหม่ตามราคาตลาดจริง ซึ่งตอนนี้ก็ราวๆ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วนต่างมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นมาเกือบเกือบแปดแสนแปดหมื่นล้านดอลลาร์เนี่ยแหละค่ะ ที่เขาจะเอามาใช้ซื้อบิตคอยน์เข้ากองทุน เอส บี อาร์
เดี๋ยวนะครับ การตีราคาทองคำใหม่แบบนี้ มันมันทำได้จริงเหรอครับ ทางกฎหมายแล้ว มันจะไม่เกิดทบความน่าเชื่อถืออะไรเหรอครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือในทางเทคนิคแล้ว รัฐสภาสามารถออกกฎหมายให้อำนาจกระทรวงการคลังทำได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องความน่าเชื่อถือก็มีคนถกเถียงกันอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าแนวคิดแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะในประวัติศาสตร์ ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ สมัยประธานาธิบดีรูสเวลต์ก็เคยมีการตีราคาทองคำใหม่เพื่อช่วยแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วค่ะ
อ๋อ มีกรณีตัวอย่างอยู่แล้ว แล้วทำไมเขาถึงเลือกบิตคอยน์ล่ะครับทำไมไม่เป็นสินทรัพย์อื่น
ก็เพราะคุณสมบัติเฉพาะตัวของบิตคอยน์เลยค่ะ อย่างแรกคือความขาดแคลนที่แท้จริงหรือ absolute scarcity คือมันมีจำกัดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญจริง ๆ ไม่เหมือนเงินทั่วไปที่พิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ สอง คือปริมาณมันคาดการณ์ได้หรือ predictable supply ผ่านกลไก halving ที่ลดเหรียญใหม่ลงครึ่งหนึ่งทุกประมาณ สี่ ปี แล้วก็ สาม คือความเป็นกลางทนทานต่อการเซ็นเซอร์ คือมันไม่ได้อยู่ใต้การควบคุมของรัฐบาลไหนโดยตรงค่ะ
โหฟังดูแล้วพอสหรัฐเริ่มเดินเกมนี้ก่อน ด้วยการตีราคาทองมาซื้อบิตคอยน์มันเหมือนเป็นการเอ่อกดดันประเทศอื่นไกลๆเลยนะครับว่าถ้าคุณไม่ทำตามไม่เริ่มถือบิตคอยน์บ้าง สกุลเงินของคุณอาจจะด้อยค่าลงนะ ถ้าบิตคอยน์ราคามันขึ้นไปเยอะ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าทฤษฎีเกมระดับชาติหรือ Nation State Game Theory นั่นแหละค่ะ ถ้าประเทศอื่นเริ่มเข้ามาซื้อบิตคอยน์บ้าง มันก็จะยิ่งดันราคาให้สูงขึ้นไปอีก ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับกองทุน เอส วี อาร์ ของสหรัฐที่ถือบิตคอยน์อยู่แล้วนะคะ แล้วถ้ามองว่าสหรัฐทำเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากระบบการเงินเดิม การที่ประเทศอื่นเข้ามาด้วยก็เหมือนยิ่งยืนยันแนวคิดนั้นเข้าไปอีกค่ะ
ครับ การเคลื่อนไหวของสหรัฐนี่คงส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกแน่ๆ แล้วประเทศอื่นๆ ตอนนี้เขามองเรื่องนี้หรือทำอะไรกันอยู่บ้างครับ
ก็มีหลายระดับเลยค่ะ บางประเทศก็ไปไกลแล้วอย่างเอลซาวาดอร์ที่ใช้เป็นเงินถูกกฎหมายไปเลย หรืออย่างภูฏานอันเนี้ยน่าสนใจมาก เขาใช้พลังงานน้ำสะอาดมาขุดบิตคอยน์ผ่านกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติหรือ เอส ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งเป็นกองทุนของรัฐที่อาจจะคล่องตัวกว่าธนาคารกลางนะคะ
อ๋อ เอส ดับเบิลยู เอฟ จะยืดหยุ่นกว่า
ใช่ค่ะ ส่วนในยุโรปก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวอย่างธนาคารกลางของเช็กก็เริ่มศึกษา สวิตเซอร์แลนด์ก็มีภาคประชาชนพยายามผลักดัน หรือสวีเดนก็มีการตั้งคำถามในสภา แต่ก็ยังเอ่อยังไม่มีอะไรชัดเจนมากนัก นอกจากนี้การยอมรับในระดับสถาบันอื่น ๆ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ อย่างกองทุนบำนาญใหญ่ ๆ ในสหรัฐ เช่นของวิสคอนซิน หรือมหาวิทยาลัยดัง ๆ บางแห่ง ก็เริ่มลงทุนในบิตคอยน์ผ่านพวกกองทุน อี ที เอฟ แล้วค่ะ
อืม ครับครับ ผลกระทบต่อตลาดถ้าเกิดการซื้อล็อตใหญ่ ๆ แบบนี้จริง ก็อาจจะเกิด supply shock ได้เหมือนกันนะครับ คือของมีเท่าเดิม แต่คนอยากซื้อเยอะขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้บิตคอยน์เป็นที่ยอมรับมากขึ้นไปอีก เปลี่ยนการรับรู้ของคนทั่วไปไปเลย
ใช่ค่ะ แต่ก็มีความท้าทายสำคัญอยู่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องการจัดเก็บหรือ custody ให้ปลอดภัย
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย
ค่ะ ความเสี่ยงมันสูงทั้งจากแฮกเกอร์หรือความผิดพลาดภายใน อย่างที่เราเคยเห็นกรณี เอฟ ที เอ็กซ์ มาแล้ว แล้วการเก็บบิตคอยน์จำนวนมหาศาลระดับประเทศเนี่ย จะสร้างระบบเองหรือจะใช้บริการข้างนอก ก็เป็นคำถามใหญ่ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะครับ แต่มันเป็นเรื่องความมั่นคงแห่งชาติเลย กองทุนบิตคอยน์ใหญ่ขนาดนี้ก็อาจจะกลายเป็นเป้าโจมตีของแฮกเกอร์ระดับรัฐได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ การรักษาความปลอดภัยนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญสุดๆ จริง ๆ เป็นความรับผิดชอบระดับชาติเลยค่ะ
ครับผม แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่มันหมายความว่ายังไง สรุปสั้นๆก็คือ เรากำลังเห็นการเปลี่ยนมุมมองต่อบิตคอยน์ในระดับรัฐบาล จากสินทรัพย์เก็งกำไร มาเป็นเอ่อสินทรัพย์สำรองเชิงยุทธศาสตร์ สหรัฐก็มีแผนที่น่าสนใจมาก โดยใช้การตีราคาทองคำเป็นแหล่งทุน แล้วก็มีแนวโน้มการยอมรับในระดับสถาบันทั่วโลกมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่องการจัดเก็บความปลอดภัยที่ต้องจัดการให้ได้
ส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ในโลกการเงินที่กำลังเปลี่ยนไปเนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณอะไร เกี่ยวกับความมั่นคงของระบบการเงินแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ แล้วสินทรัพย์ที่มันกระจายศูนย์อย่างบิตคอยน์เนี่ย อาจจะมีบทบาทอะไรสำหรับเราเราท่านๆท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ อืม ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดกันต่อดูนะคะ
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี